สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาดูล่างกันค่ะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยประจำวันที่ หนึ่ง ทับ สี่ทับ หกเจ็ด ล่างนะคะ ล่างหนึ่ง ย้อนดูก็คือ เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า สี่สาม ศูนย์ห้าหก ใส่เยอะนะงวดนี้ ศูนย์ห้าหก สามศูนย์ สามสามศูนย์ เราจะใช้ หน่วย บวกแปด หน่วยที่สอง หน่วยที่หนึ่ง บวกหนึ่ง นะคะ ก็คือ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ หก บวกหนึ่ง ศูนย์ บวกแปด ใช้ตัวนี้กับตัวนี้ หน่วยหนึ่งบวกหนึ่ง หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า เอาเก้าห่าง เก้าชุดนะคะ เอาหกชุด ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด เก้า ศูนย์ เจ็ดเก้า แปดกระสุนมานี่แล้ว เก้ากระสุนมานี่แล้ว <laughs> จับคู่ก็คือ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ จะประมาณนี้นะคะ ได้มาแล้วหกชุด เออ สีแดงไม่รู้ไปไหน สีแดงไม่รู้ไปไหน ใช้สีม่วงเลย เลขที่ออกไปก็คือเจ็ดเก้า รอให้มันแห้ง <laughs> รอให้แห้ง เดี๋ยวแต้มใหม่ ต่อมาก็คือ เลขที่ออกก็คือสอง ห้า สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ดเก้า เราจะใช้หลัก หน่วยครั้งที่หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะ หนึ่ง หน้าหนึ่ง หน้าสอง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เหมือนเดิม ศูนย์บวกแปด คงที่ บวกแปดคงที่นะคะ อันนี้บวกหนึ่งคงที่ ก็คือห้าบวกหนึ่ง เอ้า ศูนย์อีก นี่ก็ศูนย์อีก ศูนย์บวกแปดอีก เออ ศูนย์ ตัวนี้เก้าเก้าศูนย์ ตัวนี้สามสามศูนย์เนาะ เท่ากับหก เจ็ด แปด ตัวนี้ก็แปด เก้า ศูนย์ เหมือนเลย เหมือนกันเลย แปดเก้าศูนย์ จับคู่ก็คือหกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เป่าให้มันแห้ง สูตรใหม่มาลง <laughs> สูตรเก่ามันผิด แต่มันก็ได้เด่นเจ็ดเหมือนกัน วิ่งเจ็ดเลยงวดนี้ เจ็ดจะมาอีก หรือว่าสี่ สี่ติดดับไปแล้ว ต่อมาก็คือ เลขเที่ยวก็คือเก้า เก้า หก สอง หก เจ็ด แปด นี่มันจะออกเจ็ดอะไรอีกมันนี่เจ็ดสองเจ็ดสามบ่ <laughs> เจ็ดแปด ครั้งที่หนึ่งก็คือห้า เจ็ดหนึ่ง ครั้งที่สองก็คือ ห้า ศูนย์ เก้า เราจะใช้แปดคงที่ บวกหนึ่งคงที่ ก็คือ ตัวใดก่อนล่ะ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสอง สาม สี่ แต่หลักสิบมันมาที่เจ็ดกับแปด ก็คือเก้าบวกแปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า เราจับใส่หลักสิบมันเด้อ หลักสิบมันมา ก็คือเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ก็จะประมาณนี้ กลับด้วย <laughs> เราซื้อเลขแล้วกลับอยู่แล้วเนาะ แปด แปดจะเอาอีกไหมแปดหลักสิบนี่ไม่เคยมาจักเที่ยเลย แปดสองแปดสามแปดสี่แปดมันไม่มาหรอก ตัวนี้นะคะสองหาง เก้าสอง เจ็ดมันมาบ่อยแล้วไม่เอาเอาเก้าดีกว่าเนาะ แต่เจ็ดตัวกันไว้ เก้าชุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เก้าสอง เจ็ดมันมาเมื่อยแล้วมันหยุด ล่างอย่างเดียว หนึ่ง ทับสี่ทับหกเจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า